สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องทรัพยากรธรรมชาติค่ะ แบ่งออกด้วยกันเป็นสามประเภทค่ะ ค่ะสำหรับประเภทแรกนะคะก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้นค่ะ ก็คือมีอยู่มากในธรรมชาติค่ะ ใช้ยังไงก็ไม่หมดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำ อากาศ แสงอาทิตย์ค่ะ ค่ะสำหรับความสำคัญของแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นให้ความอบอุ่นค่ะ น้ำก็จะเป็นใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็ใช้ในการเกษตรค่ะ ส่วนอากาศนะคะก็จะเป็นทำให้เราหายใจได้แล้วก็ยังช่วยปรับอุณหภูมิของโลกอีกด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นปัญหานะคะ ปัญหาก็จะมีน้ำ ปัญหาน้ำเน่าเสีย ปัญหาน้ำท่วม ฝนไม่ตกตามฤดูกาล แสงอาทิตย์นะคะ ชั้นโอโซนเนี่ยถูกทำลาย ทำให้รังสีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์เนี่ยมีมากในแสงแดดค่ะ อากาศนะคะก็จะมีปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาฝุ่นละอองแล้วก็ควันค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ น้ำ เราจะไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำค่ะ เพื่อแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียค่ะ แสงอาทิตย์นะคะก็จะลดการใช้สาร ซี เอฟ ซี ไม่เผาไม้ทำลายป่าค่ะ อากาศ เราจะลดการใช้รถที่มีอายุเยอะ แล้วก็ไม่เผาไม้ทำลายป่าค่ะ ประเภทที่สองก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติที่ทดแทนได้ ก็คือทรัพยากรที่ใช้แล้วสามารถเกิดขึ้นทดแทนหรือว่าหาแทนได้ค่ะ ก็จะมีทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรสัตว์ และก็ทรัพยากรดินค่ะ ทรัพยากรป่าไม้ ป่าไม้เนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่จัดในประเภทที่สามารถเกิดขึ้นทดแทนใหม่ได้ค่ะ สำหรับความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้นะคะ หนึ่งก็คือนำมาสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆค่ะ สอง ใช้เป็นอาหาร สาม ใช้เป็นเส้นใยมาทำเป็นเชือก เป็นเถาวัลย์เครื่องนุ่งห่มค่ะ สี่ นะคะ ก็คือใช้ทำเป็นยารักษาโรคต่างๆได้ค่ะ สาเหตุผลกระทบและปัญหาทรัพยากรป่าไม้นะคะ หนึ่ง ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าค่ะ สอง การบุกรุกพื้นที่ป่าไม้เพื่อเข้าครอบครองที่ดิน สาม การกำหนดแนวเขตพื้นที่ป่ากระทำไม่ชัดเจนค่ะ ทรัพยากรสัตว์ป่านะคะ ก็จะเป็นสัตว์ทุกชนิดค่ะ ยกเว้น สัตว์ป่าคุ้มครอง สัตว์ป่าสงวน เป็นต้นค่ะ ความสำคัญของสัตว์ป่านะคะ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ สอง ด้านนันทนาการและจิตใจ สาม ด้านวิทยาศาสตร์การศึกษาและการแพทย์ สี่ ด้านอาหารและยา ห้า เครื่องประดับค่ะ สาเหตุที่ทำให้สัตว์ป่าสูญพันธุ์นะคะ หนึ่ง เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยค่ะ สอง ก็จะเป็นภัยธรรมชาติ สาม ก็คือมีโครงสร้างของร่างกายมีขนาดใหญ่ค่ะ วิ่งหนีภัยธรรมชาติไม่ทันค่ะ สี่ คือการตกลูกค่ะ ห้า ก็คือการกระทำของมนุษย์นะคะ อย่างเช่นนำมาทำเครื่องประดับค่ะ ทรัพยากรดิน วัตถุที่เกิดจากการสลายตัวของหินแร่ธาตุซากพืชซากสัตว์ค่ะ ความสำคัญของดินนะคะ หนึ่ง ใช้ในการทำเกษตรกรรม สอง เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย สาม เป็นแหล่งกักเก็บน้ำค่ะ สาเหตุผลกระทบและปัญหาทรัพยากรดินนะคะ หนึ่ง การกัดเซาะดิน สอง การปลูกและเตรียมดินอย่างไม่ถูกวิธีค่ะ แนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรที่ใช้แล้วทดแทนได้นะคะ หนึ่ง การใช้อย่างประหยัด สอง การนำกลับมาใช้อีกครั้ง สาม ปลูกจิตสำนึกและสร้างความรู้ที่ถูกต้องให้กับประชาชนค่ะ ประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปค่ะ ก็คือทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่สามารถเกิดขึ้นทดแทนได้ หรือหากเกิดขึ้นได้เนี่ยจะใช้เวลานานค่ะ เช่น แร่ธาตุ น้ำมันปิโตรเลียมค่ะ ความสำคัญนะคะ แร่ธาตุเนี่ยมีการนำมาสร้างเป็นภาชนะใช้สอย พาหนะ รวมไปถึงการผลิตเชื้อเพลิงค่ะ ส่วนน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยก็เป็นพลังงานที่สำคัญค่ะ โดยใช้เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนยานยนต์ค่ะ ตัวอย่างแร่ธาตุนะคะ หนึ่ง ดีบุก ใช้ชุบแผ่นเหล็กเพื่อทำบรรจุอาหาร สอง พลวง ใช้ทำโลหะผสม เช่นผสมกับตะกั่วค่ะ สาม เกลือหิน ใช้ทำเครื่องประดับใช้ในอุตสาหกรรมค่ะ ปัญหาที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ หนึ่ง สภาพดินไม่สมบูรณ์ค่ะ สอง ธาตุบางชนิดมีการใช้เป็นจำนวนมาก เช่น น้ำมันปิโตรเลียม สาม ปัญหาการใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่าค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ หนึ่ง ลดการใช้พลังงาน เปลี่ยนมาใช้พลังงานทดแทนค่ะ สอง ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่น การนำเศษเหล็กไปหลอมขึ้นรูปใหม่ค่ะ งานนำเสนอเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เสนอคุณครูศศิประภาผันกลาง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ